คุณอนุทิน ชาญวีรกุลนะครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ได้มีนะได้ทำการสะบัดปากกาลงนามขยี้ปลัดกระทรวงมหาดไทยบอกว่า เฮ้ยสิ่งที่อัวให้ลื้อไปทำเนี่ยไม่ใช่ให้ลื้อไปคิดแทนอัว อัวให้ลื้อเนี่ย ไปเรียกผู้ว่ามาชี้แจงไม่ใช่ให้ลื้อไปพิจารณา นะครับเพราะว่าหลังจากที่นายอนุทินเนี่ยนะหรือดรหนูเนี่ยนะครับ สะบัดปากกาลงนามสั่งให้ปลัดกระทรวงมหาดไทยในฐานะผู้บัญชาโดยตรงเนี่ยนะครับเออ นะสั่งให้ผู้ว่าการจังหวัดเชียงรายเนี่ยนะครับมาชี้แจง ว่าทำไมวันนั้นอัวสองคนอัวกับรองนายกมาแล้วทำไมลื้อไม่มานะครับปรากฏว่า นะครับท่านปลัดมหาดไทยเนี่ยท่านก็มีหนังสือนะครับ สั่งการไปยังผู้ว่าการจังหวัดเพื่อให้ทำชี้แจงมา ทีนี้ผู้ว่าการจังหวัดเขาก็ก็ชี้แจงมาแกก็บอกในรายละเอียดมาแล้วว่าแกมาไม่ได้แกเนี่ยติดเนี่ยก็เที่ยวบินเที่ยวไฟนี้ อ่ามันยังไงครับมันหมดนะครับแล้วเป็นเที่ยวมันไฟสุดท้ายซึ่งแกมาไม่ทันนะครับแกก็ต้องมาในวันรุ่งขึ้นแกก็มา ไม่ใช่แกกระด้างกระเดื่องนะวันที่ยี่สิบสามมามาไม่ทันก็ยี่สิบสี่ก็มา พอเสร็จเรียบร้อยแล้วผู้ว่าราชการจังหวัดชี้แจงเสร็จปลัดมหาดไทยก็รับรับหนังสือชี้แจงมาไปพิจารณาแทนแทนรัฐมนตรี ก็นะครับ ก็พูดง่ายๆว่าพอพิจารณาเสร็จแล้วก็เห็นควรยุติเรื่องนะครับและ เสร็จแล้วทีนี้เนี่ยนะครับปลัดมหาดไทยก็นำเรียนรัฐมนตรีมหาดไทยนะครับว่าเรื่องนี้ได้ทำการพิจารณาแล้ว นะครับเห็นควรยุติเรื่องโอ้โหเท่านั้นเองอะ พี่หนูกูฉุนขาดเลยเนี่ยสั่ง สั่งให้ ทีมงานนะฮะร่างหนังสือใหม่เลย นะครับเสร็จแล้วก็สะบัดปากกาลงไปหาปลัดกระทรวงงานนี้ตำหนิทั้งผู้ว่าตำหนิทั้งปลัดกระทรวงเลย คือไม่จบเลยงานนี้ทั้งๆที่ว่าทั้งปลัดกระทรวงมหาดไทยเนี่ยกับท่านผู้ว่าเชียงรายเนี่ย จะเกษียณในปีเดียวกันนะฮะก็คือเกษียณสามสิบกันยาเนี่ยเหลืออีกประมาณยี่สิบกว่าวันเองนะฮะ ประมาณยี่สิบสี่วันนะพี่แกไม่ยอมเว้ยแกไม่เลิกเว้ยแกจี้เลยก็บอกกูให้มึงเนี่ย นะครับสั่งให้เขาชี้แจงกูมา กูไม่ได้สั่งให้มึงมาพิจารณาแทนกูคนพิจารณานี่คือกูเพราะกูเป็นคนออกคำสั่ง ไม่ใช่มึงออกคำสั่ง เออแล้วมึงจะมาสั่งการแทนกูได้ยังไงโอ้โหฉุนกึกเลยอะนะครับ แล้วดูไปดูมาแล้วก็ปรากฏว่าไงครับ ปรากฏว่าท่านปลัดกระทรวงมหาดไทยเนี่ยนะครับจบรัฐศาสตร์จุฬารุ่นสามสิบหก รัฐศาสตร์จุฬารุ่นสามสิบหกสิงห์ดำจบรุ่นเดียวกับท่านผู้ว่าราชการเชียงรายก็เป็นเพื่อนกัน เออแกเป็นเพื่อนกันแกก็เป็นไงครับก็ธรรมดาครับเพื่อนร่วมรุ่นนะฮะเพื่อนร่วมรุ่นน้องร่วมสถาบันก็เป็นเรื่องปกติที่ก็จะต้องดูแลกันไปไปมาๆกันนะครับก็ส่งเสริมกันไปมาปรากฏว่าปลัดเอ่อปลัดกระทรวงมหาดไทยก็นะดูเหมือนกับว่าเออกูก็ รับรายงานมาแล้วเห็นเรื่องมันไม่มีอะไร ท่านอนุทินไม่เลิก พี่มานิตสวัสดีนะครับท่านอนุทินไม่เลิกท่านบอกว่าการที่ผู้ว่าราชการจังหวัดอ้างว่าสายการบินไม่เพียงพอนั้น ในวันและเวลาดังกล่าวมีสายการบินยี่ห้อนู้นยี่ห้อนี้เต็มไปหมดเลยพร้อมที่จะบินกลับมาเชียงราย พร้อมที่จะบินกลับมาแต่ทำไมผู้ว่าไม่มา และไอ้รูปที่ไปลงกันในโซเชียลเนี่ยมันเป็นรูปเก่าไม่ใช่รูปใหม่ มันไม่ใช่รูปที่วันที่ยี่สิบสามที่ผมไปตรวจราชการ มันเป็นรูปก่อนหน้านั้น เออทำไมไม่เอาไม่เอาของจริงมาผู้ว่าแกก็วันนั้นวันที่แกชี้แจงแกก็เอาของจริงมาให้ดูแกบอกวันนั้นผมติดราชการอยู่ในกรุงเทพมหานคร ในขณะเดียวกันนะผมก็ได้สั่งการไปยังรองผู้ว่าราชการจังหวัดว่าให้ไปรายงานสถานการณ์แทนทีนี้คนมันจะเกษียณนะ เข้าใจว่าคนจะเกษียณบารมีแม่งก็หมดไปไงรองผู้ว่าก็อยากขึ้นเป็นผู้ว่ากูก็เป็นไง ใบแดกนะตรงนี้จริงหรือไม่ใช่หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะผมไม่ยืนยันข้อเท็จจริง <coughs> แต่แต่รัฐมนตรีมหาดไทยบอกก็รองผู้ว่าไม่ได้บอกกูเลย รองผู้ว่าไม่ได้พูดไม่ได้พูดเลยว่า เอ่อผู้ว่าเชียงรายไปนู่นไปนี่ไม่เห็นบอกอะไรเลย และหนำซ้ำเนี่ยมหาดไทยเองนี่ก็ไม่ได้บอกด้วยปลัดก็ไม่ได้พูดด้วยว่ามีการขออนุญาตแล้ว นะครับอะไรแบบนี้ผมถึงสงสัยถึงให้คุณชี้แจง ประเด็นมันไม่ได้อยู่ที่ตรงนั้นครับคุณอนุทิน คือวันนี้เนี่ยถ้าคุณจะเล่นฆ่ากันด้วยตัวหนังสือเนี่ยนะฮะใครๆมันก็ทำได้ทั้งนั้น นะครับใครๆมันก็ทำได้เพียงแต่ว่าเหตุผลมันน่ารับฟังไหมว่าฝ่ายไหนมันน่ารับฟังมากกว่า ผมถามอย่างนี้นะ ผมไม่ได้เข้าข้างใครคนใดคนหนึ่งนะผมถามนิดหนึ่ง คุณอนุทินกับคุณภูมิธรรมเนี่ยไปเหยียบที่เชียงใหม่เชียงรายเนี่ยน้ำมันลดไหม น้ำมันไม่ได้ลดลง สองการรายงานสถานการณ์เนี่ยแน่นอนน่ะนะครับคนเป็นผู้ว่าเนี่ยนะครับถือว่าเป็นพ่อเมืองเนี่ยเวลาจะออกนอกพื้นที่เนี่ย มันก็ต้องมีการขออนุญาตถ้าเป็นหนังสือราชการสั่งให้ไปปฏิบัติราชการเนี่ยก็ต้องไปตามหนังสือไม่ต้องขออนุญาตไปตามคำสั่ง อันนี้โดยระเบียบราชการเลยนะครับในขณะที่ฟังดีๆนะครับท่านอนุทินผมว่าท่านก็เป็นนะท่านก็รู้ท่านเป็นรัฐมนตรีมาหลายกระทรวงนะ การที่ผู้บริหารอธิบดีไม่อยู่นะครับผู้ว่านี่ก็เหมือนอธิบดีนะครับระดับสิบเหมือนกันนะฮะ นะฮะเมื่ออธิบดีไม่อยู่ไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้เนี่ย นะครับโดยหลักๆแล้วเนี่ยนะครับในจังหวัดเนี่ยนะฮะเขาก็จะมีงานสำนักงานการเจ้าหน้าที่หรือฝ่ายการเจ้าหน้าที่ของเขาเนี่ย จะต้องตั้งเรื่องเพื่อทำรักษาการ มันเป็นไปโดยอัตโนมัติเลยใครจะออกใครจะไปเนี่ยสมมติว่าสมมุติว่าผู้ว่าท่านนี้เกษียณไปปุ๊บนะฮะ เอ่อนะครับผู้ว่าใหม่มาพอผู้ว่าใหม่มาเขาก็จะเขาก็จะต้องจัดลำดับรักษาการใหม่ ว่าเออใครเป็นอาวุโส อาวุโสเท่ากันก็ดูที่เงินเดือนเงินเดือนเท่ากันก็ดูที่ชั้นเครื่องราชจากนั้นก็จัดเรียงลำดับอาวุโสหนึ่งสองสามอะไรก็ว่าไป อันนี้มันเป็นมันมันเป็น standard ของมาตรฐานของราชการอยู่แล้ว นะครับฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าผู้ว่าการเชียงรายไม่อยู่รองอันดับหนึ่งจะต้อง รักษาต้องปฏิบัติราชการแทน นะฮะถ้าเกิดใช้คำว่ารักษาการในตำแหน่งเนี่ยมันต้องเป็นข้าราชการตั้งแต่ระดับระดับแปดลงไปนะครับระดับแปดลงไปเนี่ยใช้คำว่ารักษาการในตำแหน่งแต่ถ้าเป็นระดับเก้าสิบขึ้นไปเนี่ยก็จะใช้ว่าถ้าตัวไม่อยู่ไม่สามารถปฏิบัติที่หน้าที่ได้ก็ใช้คำว่า ปฏิบัติราชการแทน แต่ถ้าไม่มีคนมาครองตำแหน่งก็เขาใช้คำว่ารักษาราชการแทน อันนี้ standard ของระบบราชการถามพี่หลวงได้ นะครับเพราะมันเป็นไปตามพรบอะไรฮะ ระเบียบระเบียบงานสารบัญสำนักนายกรัฐมนตรี มันใช้เหมือนกันหมดทั้งประเทศ ในเมื่อผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายไม่อยู่ไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้คำสั่งที่ตั้งจากจังหวัดนี่นะครับ ที่จังหวัดเนี่ยจะต้องเสนอไปที่กระทรวงเนี่ยเพื่อแต่งตั้งรักษาการเนี่ยนะครับมันก็ตกมาถึงจังหวัดแล้วจากนั้นมารองผู้ว่าการจังหวัดอันดับหนึ่งเนี่ยจะต้องรักษาราชการแทนอะไรฮะ เฮ้ยจะต้องปฏิบัติราชการแทนผู้ว่าการจังหวัดเชียงรายคนที่รับผิดชอบคือรองอันดับหนึ่ง อันนี้พื้นฐานเลยใครรับราชการอยู่ก็รู้หมดนะครับนะยิ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งตำแหน่งทางธุรการเนี่ยเขาจะรู้เลย นะครับยิ่งถ้าใครอยู่ฝ่าย เอช อาร์ เนี่ยยิ่งรู้เลย นะพวก เอช อาร์ เนี่ยเป็นคนทำคำสั่ง นะครับ ทำไมจะไม่รู้ แต่ทีนี้เนี่ยในเมื่อคนเขารู้กันขนาดนี้เนี่ยผมว่าท่านจะจี้ไปเอาหาพระแสงหอบเงาอะไร ท่านจะจี้ไปทำไมจะเอาผิดเขาไม่ได้ว่างั้นเถอะ ใช่ไหม ก็เขาชี้แจงไปแล้ว นะครับคือเป็นผู้ใหญ่บางทีมันก็ต้องใจกว้าง จริงไหมครับ อย่างนี้เนี่ยเขาเรียกว่าจ้องเอาทุกเม็ดเลยนะถ้าภาษาพวกผมเนี่ยหรือว่าวิธีการแบบนี้นะถ้าผมมีนายแบบนี้นะผมจะรู้เลยว่า นายแม่งเล่นไม่เลิก ทีนี้พอเล่นไม่เลิกเราก็ต้องตั้งรับแล้ว เราต้องตั้งรับแล้วดูที่มึงจะออกคำสั่งอะไรมา ถ้าแม่งออกคำสั่งที่ออกคำสั่งทางปกครองที่มีผล ผลผลร้ายหรือ ผลเสียต่อตัวเราเนี่ย นะครับเช่นว่ามีคำสั่งลงโทษลงทัณฑ์อะไรอย่างเงี้ยทีนี้ก็ไปสู้ที่ศาลปกครอง ทีนี้ไปสู้ศาลปกครองแล้วเผลอๆลามปามจะไปศาลอื่นอีกด้วย นะครับคนจะเกษียณมันไม่ค่อยกลัวหรอกนะครับมันไม่สนหรอกรัฐมนตรีเป็นใคร เผลอๆมันจะเป็นเกษียณเสร็จมันดาวด้วยนะฮะ จริงไหมครับ ฉะนั้นเนี่ยผมมองว่ามันควรจะจบได้แล้วไหม นะครับยังจะมาห่วงเรื่องการชี้จงชี้แจงอีกปล่อยไปเถอะ เราเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองเนี่ยเคยเป็นถึงรัฐมนตรีมาขี่สมัยขี่กระทรวงแล้วอะแล้วมานั่งเล่นอยู่อย่างนี้เนี่ยผมว่ามัน ภาพมันไม่สวยสังคมจะมองท่านเป็นคนเป็นคนไม่น่าเคารพ นะครับแล้วผมไปดูคอมเมนต์มาแต่มีคนสรรเสริญท่านเยอะมากเลย มีคนสรรเสริญท่านอนุทินเพียบเลยอ่ะ เออผมอยากจะฝากทีมงานท่านอนุทินนะช่วยไปเปิดให้ท่านดูหน่อยเถอะนะว่าโอ้โหท่านคนสรรเสริญเยอะมากเลย เออถ้าจะเล่นกันจริงๆนะผมบอกตรงๆนะถ้าจะเล่นกันจริงๆนะผมเผลอรองผู้ว่าอันดับหนึ่งแม่งจะซวย ถ้าเขาอ้างคำสั่งรักษาราชการเนี่ยซวยเลยนะครับ เออนะ พี่เดินทางนะครับพี่เทียนนะครับสวัสดีนะฮะ เออบ้าอำนาจหรือเปล่าป๋ามันไม่ใช่เรื่องของการผมไม่รู้นะว่าบ้าหรือไม่บ้านะแต่ผมว่ามันเป็นมันมันมันเกินคำว่าเรื่องของการ ใช้อำนาจ จริงอยู่มันมันเป็นอำนาจของท่านที่จะสั่งใครชี้แจงก็ได้ถ้าเกิดท่านเกิดข้อสงสัย แต่ทีนี้การชี้แจงแบบการเล่นต่อแบบนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่มันไม่สมควรจะเล่น นะครับมันจะทำให้ภาพพจน์ของคุณอนุทินเนี่ยเสียหายและที่สำคัญคนในวงราชการเขาก็จะรู้ว่าโอ้ไอ้นี่กัดไม่ปล่อย นะครับก็ลองดูครับถ้าจะเล่นกันถึงตายก็ลองดูผมว่างานนี้ต้องมีคนหนึ่งเจ็บต้องมีคนหนึ่งตายงานนี้ไม่มีเสมอ ไม่มีคำว่าเสมอถ้าเรื่องไปถึงศาลแล้วนะครับ